ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Home Sweet Home ครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน demo เกมนี้เป็นเกมที่ น่าเล่นมากครับ หลายๆคนก็คงรู้จักเกมนี้แล้ว และบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก ผมก็อยากจะแนะนำเกมนี้คร่าวๆก่อนครับ ก็ตามชื่อเกมครับ Home Sweet Home จากชื่อเกมแล้วก็จะบอกได้ว่าเป็นเกมที่ครอบครัวแสนสุขแน่ๆครับ บ้าน ที่แสนสงบสุข เป็นเกมพ่อแม่ลูกครับใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นชีวิตประจำวันเหมือน Harvest Moon อะไรเงี้ย เราค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไปครับ เราก็จะมาลองเล่นกันดูครับเกมนี้ ผมว่าน่าจะอบอุ่นหัวใจกันไป โอ้โห ที่รัก ตื่นสิ อ๋อ นี่ครับเป็นการปลุกยามเช้า
My head hurts.
โอ้โห รู้สึกปวดหัวไม่อยากไป
Too much booze last night.
ทำงาน เมื่อคืนหนักไปหน่อยด้วยเป็นไงล่ะ อ๋อ
Okay,
ตื่นแล้วอ๋อที่รักเดี๋ยวผมจะไปทำงาน
I'm up.
อาบน้ำแปรงฟันแต่งตัว
Jane, is that you?
เจน นั่นคุณเหรอ
Where the hell am I?
ฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โห
I thought Jane was here, but
ฉันคิด ว่าเจนอยู่นี่นะ
never mind. I gotta get home.
แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรา อยู่ในห้องครับ บอกแล้วครอบครัวแสนสุข น่าจะตื่นมาแต่เช้าครับ เช้ามืดอยู่เลย ฟ้ายังไม่สว่างเลย แล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะเนี่ย มีรูปด้วย อ๋อ เราเป็นนักล่าสมบัติหรือเปล่าครับ มีเอกสาร เหมือนจะเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ เล่นยังไงผมยังไม่รู้เลยครับ แต่ว่า เกมนี้นี่เรียกได้ว่าไม่รู้ว่ามันมีการตาย กันเกิด
What are all these things?
มันจะมีตายได้ไงเกมครอบครัว แสนสุข อ๋อ กด C ครับเพื่อคานได้หมอบเข้าไป มีไฟฉายด้วยอันน่าอะไรเนี่ย
Huh. Flashlight.
แฟลชไดรฟ์โหเกมถือว่าสวยดีนะครับ
Cool.
กราฟิกนี่ใช้ได้ แอนิเมชันไม่ได้แข็งทื่อ <laughs> เปิดไฟก่อนดูซิว่ามีอะไรอยู่ในมุมมืดไหมอันน่าไม่มีนะไม่มี เราอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เราเพิ่ง ย้ายบ้านเข้ามาใหม่แน่ๆเลยครับ ผมว่าน่าจะเป็น บ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่อ่ะ เอาฝุ่นจับเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับบ้านหลังนี้ซื้อมามือสองแน่ๆครับ แบบว่า เรียกว่าไงดีอะ คือมัน <laughs> โอ๊ยจะแถมไม่ได้อยู่ไหนเนี่ยครอบครัวแสนสุขเนี่ยโอ้
Where am I?
อยู่ไหนวะเนี่ย บอกว่า บ้านใหม่
How can I get out of here?
ไง ออกจากที่นี่แล้ว อ๋อ ไม่มีตังค์ซื้อตึกมันใหญ่ไป อยากได้บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารักมากกว่าอ่ะนะ โอเคครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรรออยู่นะครับ ไม่ ก็คงจะเป็นพ่อแม่ลูกครับ ตอนนี้เขาเล่นซ่อนหากันอยู่แน่ๆเลย เสียงอะไรวะ อันน่ามีวิทยุ ฟังสิ สวดเลย เสียงสวด อ๋อ ธรรมะเข้ามาในจิตใจแล้วครับตอนนี้แหมเรียกได้ว่า อ้าว ล็อก ทำอะไรล่ะเนี่ย เปิดก่อนนะ เปิดอีกรอบนี่คืออะไรวะโคตรโหดเลย
This is more than 10 years ago.
อุ้ย มีข่าวด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ <laughs> มี นักเรียนมหาลัยหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาครับในกรุงเทพ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง หายตัวไปมา2 วันแล้ว เห็นเธอครั้งสุดท้ายเนี่ย เธอขออนุญาตกลับบ้าน ฮะเพราะว่าอาการปวดท้องแล้วมีรูปด้วยฮะ <laughs> นี่คนสร้างเกมเอารูปเพื่อนมาแปะหรือเปล่าแกล้งอะไรอย่างนี้ โอ้โห หมุนได้ด้วยเหรอหมุนยังไงซูมโอ้โหยังมีซูมอีกซูม มีรูปบ้านด้วยเราอยู่บ้านนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ครับคอนโดมือสองบ้านร้างใจกลางเมืองใหญ่ติดรถไฟฟ้าด้วยอันแน่โอ้โหเป็นบ้านที่ดีเอามีกุญแจอยู่เพิ่งเห็น
Key.
ขี้ไม่ใช่ขี้มันคือกุญแจ โอเคครับเราไขไงอะ เอ๊ะ เดี๋ยวปิดไฟทำไมอะ เสียงไรหวะแล้วไขไม่เป็นมีกุญแจแต่ไม่รู้วิธีไขอ๋ออีนี่ต้อง ให้ถูกที่ถูกเวลาเรียบร้อยครับเราไปกันต่อได้ข่าวว่าเกมนี้ เนี่ย
It's chilly in here.
น่ารักมากเลยครับ
Creepy.
น่ากลัวมากไม่ น่ารักไม่ใช่น่ากลัวพูดผิดครับ ไม่รู้ว่าอุ้ย หวัดดีใครอยากเจอไม่มีฮะโดดลงได้ไหมไม่โดดไม่ได้ฮะ
Hey! Can you hear me?
เฮ้ยได้ยินเสียงฉันไหมฉันมาแล้วโฮโฮโฮ ไม่เห็นมีอะไรเลย ช่วงนี้ก็อีกนิดเดียวว่าใกล้คริสต์มาสแล้วครับผมว่าน่าจะมีของขวัญจากซานต้ารออยู่แน่ๆเลยแม่ หลายคนก็อยากให้ผมเล่นเกม Horror อยู่แล้วเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เหมาะสมเลยครับ สนับสนุนเกมดีๆแบบนี้นะครับ โอ้ นั่นไงซานต้าให้ของขวัญจริงด้วย ขอบคุณคุณซานต้าเดี๋ยวผมจะลงไปเอานะครับแป๊บหนึ่งนี่เปิดไม่ได้ฮะ ผมพยายามจะไม่ใส่กล้องมากนะครับจะได้ไม่ปวดตาแต่บางทีถ้ามันตกใจก็อาจจะมีสายๆสะบัดๆนะ อุ้ย ถุงดำอะไรเนี่ยเดี๋ยวซานต้าให้อะไร มา
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
นั่น เอาถุงขยะเฉยเหรอไม่มีอะไรเหรอ โอเคครับผมถ้าผมตายแล้วนี่ผมเลิกเลยนะครับเลิกปิดประตูได้ไหมปิดไม่ได้เหรอวิ่งแล้วกัน
Wait!
รอก่อน รอด้วย ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะแบบชดเต็มมาแต่กูเลย เดี๋ยว ไฟฉายสองหน้าตกใจนึกว่าอะไรวิ่งใส่
Ah, damn. Where did she go?
บ้าเอ้ยเธอไปไหนแล้วรู้ได้เหรอว่าผู้หญิงเห็นแค่ส้นเท้านี่มัน ยิ่งกว่าคินตาอิจิและโคนัน รู้ได้อย่างไรวะ อุ้ย
What? That's blood.
what เลือดใครเมนมาเรา ถ้าผมหันหลังไปเนี่ย ถ้าผมหันหลังไปเนี่ย วู้ อุ้ยมีรอยเลือด ไม่มีอะไรใช่ไหมให้เราตามไปปะ โอเคครับดังแจ๊ะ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 
What's happened here? Where's the exit?
น้องแจ๊ะเลยทีเดียวทางออกอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มันปรับภาษาไทยได้ไหมเนี่ยมันน่าจะปรับภาษาไทยได้นะผมมันเล่น อิงด้วย
Hey, you.
เฮ้ยเฮ้ย you
Oh my god.
โอ้ my god วิ่งชิบหายยิงยังไงจะตายเหรอ ครอบครัวแสนสุข เดี๋ยวแล้ว เริ่มไหนอะ continue ได้เริ่มไหนมัน save ไปปะ What the fuck ตรงไหนเนี่ยเริ่มใหม่ปะ มีไฟฉายแล้ว อ๋อ
Hey, you.
เฮ้ย you เลยเหรอ
Can I ask you something?
วิ่งกูวิ่งก่อนแล้วไม่มองไม่โอ้
Oh my god.
my god วิ่งดิวะรออะไรโอ้โหประตูประตูประตูเปิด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 เลยเปิดเลยเฮ้ย เอ้า ไม่มี ล็อกเกอร์เข้าแอบ โอ้ยอย่า โอ้คนนี้ครับคนนี้เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับเขาชื่อว่าป้าแมรี่ครับเขา นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ได้ข่าวมาจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้แล้วว่า ข้างบ้านนิสัยไม่ค่อยดีแต่ว่าไม่คิดว่าจะป่าเถื่อนได้ขนาดนี้โอ้ฉี่ ใส่กำแพงด้วย โอ้ ป้าแมรี่อะไรวะเนี่ย ผมเล่นไม่จบได้ไหมเพราะผมตายผมเลิกได้ไหม
Damn. Where the hell am I?
อย่าว่าผมขี้กลัวหรืออะไรก็ได้มันน่ากลัวเอ้ยมันน่ากลัวจริง
Where's the way out?
ทางออกอยู่ไหน นี่ป่ะอู้มันน่าจะออกมาจากตรงนี้มากกว่า มีอะไรบ้างดูซิมีแม็กมี ยางลบ อู้นี่คือทางออกเย้ อิสรภาพปล่อยกูปล่อยตู
It's chained.
เมื่อกี้อะไรไม่ได้ อ่านซับเลยครับ
Maybe I can find something to cut it.
มันมีโซ่อยู่น่าจะหาของมาตัดเมื่อกี้ฟังว่าน่าจะเชนป่ะมันบอกเชนอ่ะ เดี๋ยวดึงอะไรขึ้นมาเนี่ย เป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วเหรอเฮ้ย เอาว่ะของตัดมาแล้วตัดโซ่ตัดโซ่ แน่ใจว่าจะตัดง่ายๆผมว่าไม่ง่ายขนาดนั้นนะ ตัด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  เร็วเข้าตัดง่ายๆเหมือนตัดเล็บ ไป อิสรภาพ ผ่านไม่สนไม่สนไม่หวั่นไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งนั้นไม่หวั่นไหวไม่หวั่นมาม่าไม่สนตามเมื่อกี้ใครตามเลยออกโอ้โหโคตรสุดยอดเลยห้อง มีไหมังกรด้วยสุดยอดเขาเข้าเฮ้ เข้ามาทำไมวันนี้มี แน่อกมังกร โผล่ โอ้มังกรนี่คืออะไร ออกไงวะเดี๋ยว เข้าได้ออกไม่ได้ครับผม นะ โอ้โหตะไคร่ขึ้นด้วยเดี๋ยวนะครับผมออกยังไงอะ อ๋อนี่ไงจ้ำออกมาแล้วเรียบร้อย เป็นอะไรที่สุดยอดครับมีกระจกด้วยนึกว่าจะสะท้อนหน้าตัวเองน่ากลัวมากเลยอุ้ยนี่ไงมีทางไป ปะ อ้าวทางเดิมปะเนี่ยหลงว่ะ นี่ปะ อ๋อไปครับไป ทางมันเยอะไม่รู้จะไปไหนเสียงนั่นอะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย หาของมาพังอีกแล้วเหรอ
This wood's blocking the way.
ทางโดนบล็อก อุ้ย มันจะหาเราอย่างนี้เลยเหรอ ต้องค้นทีละห้องปะ เอ้ผมต้องหาของให้เจอครับเอาของมาพังไม้นั่นให้ได้แล้วก็ออกไปแน่ๆเลย มีไหม เฮ้ย อะไรมาปิดประตูอะไรแถวนี้แล้วมีกระมังอันเดียวครอบหัวแล้วหนีได้ไหมไม่น่าได้ มีของใช้ในห้องน้ำไหมไม่มี ประตูแม่งก็ปิดเองน่ากลัวชิบ จุ้งเลย มันอยู่ปะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่อยู่แล้วมั้ง น่าจะไม่อยู่แล้วครับ มีชุดนักศึกษาใส่มาหาป่าได้เลยโอ้มีถุงด้วยถุงก๊อบแก๊ปไม่มีตังค์ซื้อถุงยางอะดิ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวอะไรมา18บวกแถวนี้ครับใจเย็นๆครับผม เอาไงดีอะ น่ากลัวครับมันน่ากลัวมากเลย ขวา เรามาจากทางไหนวะแล้วเราต้องหาอะไร ฉันจะตามหาเธอ ถึงจะไม่รู้ว่าเธอเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนเปิดไม่ได้ครับกด C จะดีเหรอ ต้องดีแล้วต้องดีแล้ว นี่ไงแฉลง โอ้เก็บมา เดี๋ยวอะไรเฮ้ย ปิดไฟ โอ้ ป้าแมรี่จะอ้วกเหรอป้าบอกอ้วกเลยบ้านคนอื่นโอ้โห อาหารเป็นพิษ ชีวิตเป็นภัย โอ้ ไปไกลๆเลยป้าแมรี่ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ป้าไปแล้วไหม ยังไม่กล้าไปว่ะป้า อุ้ยป้าแมรี่ทำอะไรวะเสียงปิดประตูนี่น่าจะไปแล้วอะ น่าจะหมายความว่าป้าไปแล้วแต่มาเจอกันฝั่งนี้แม่ ถึงเราจะอยู่กันห่างกัน1/4 ไมล์หรือว่าอะไรเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันป้าลาก่อน เอาละครับหนีครับผม พังด่วนๆเลยก้ม ขุดเป็นไมค์ครับถึงจะไม่เคยเล่นไมค์ครับก็ตามแล้วทำไมไม่ขุดละวะเร็วๆสิ มีให้ลุ้นหรือไงเนี่ยมีค่อยๆแงะด้วยโอ้โหผีช่องแอร์แน่ๆเอาเว้ย โอ้ เป็นบรรยากาศที่เหมาะแก่การนอนจริงๆครับเป็นผมนี่ผมนอนในนี้ละ โอ้ตกใจ จะ I love you ไม่บอก อะไรอะ อะไรเหรอ อู้ อันน่ามีกระบอกไม้ไผ่เว้ยไม่มีใครตามมา ป้าแมรี่ไม่ต้องตามมาแน่เลยแม่ง hack map รู้ดีเสียงอะไร อันน่า นี่เป็นหลานของป้าแมรี่ครับชื่อว่า น้องแมรี่แมรี่อีกแล้วเหรอไม่เอาแมรี่แล้วพอชื่ออะไรดี น้องอลิสแล้วกัน ไม่เอากลัว ไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเคครับเราไปต่อแล้วกันครับมีตุ๊กตาด้วยโอ้โห โอ้โหอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเข้าไปใกล้เลย เฮ้ยนี่ไงมีทางไปต่อแล้วครับสักทีเกลียดมากเลยเป็นประตูเป็นห้องเนี่ย เลิกได้ไหมเลิกละ โอ้ อะไรอ่ะ เอ๋ Voodoo Enchantment ตุ๊กตาวูดูเหรอ ยาวอ่ะ แล้วถ้าผมเป็นสถานการณ์จริงผมก็คงไม่มานั่งอ่านตุ๊กตาวูดูในบ้านร้างแล้วแบบที่มีป้าแมรี่อย่างนี้ถามจริงเป็นคนจริงอ่านไหมไม่อ่านใครอ่านนี่คือแบบโคตรใจเย็นอะเย็นมากอะ เย็นสเต็กครีมโทนาก็ช่วยไม่ได้แบบนี้แม่งอะไรเนี่ยมีตู้ด้วยแอบก่อนได้ไหม มีใครไหม เสียงอะไรทางขวาวะ มันอยู่ทางขวาปะ ลองฟังดูสักพักนึงครับว่ามีอะไรไหม อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ไม่มีหรอกมั้ง น่าจะไม่มีอ่ะ น่าจะ โอ้โหไม่มีเลยดิไม่มีเลย โอ้โห พูดคำไหนเป็นคำนั้นยังไงอย่างนั้น มายังวะไปแล้วป้าแมรี่ ป้าเลยไปแล้ว ผมเปิดเสียงเบาอ่ะป้าเปิดล็อกเกอร์ข้างๆเว้ย โอ้โห มีทั้ง Heart มีทั้งร็อกเกอร์นี่มันพี่เอกชัดๆเกี่ยวอะไรฟาดพิงเขาเดี๋ยวตอนนี้ผมทำไงอ่ะเปิดไฟอัดเปิดได้ไหมจะวิ่งเลยไหม วิ่ง ขวา ยาวไม่รู้ แหละ
What the hell?
What the hell ป้าแมรี่ ไปแล้วทะลุ มีตรงนี้มีล็อกเกอร์อันหนึ่งครับมีเยอะเลยครับมีหลายล็อกเกอร์ด้วยกันครับ มีให้ที่ให้แอบเยอะจังวะ ล็อกไปไม่ ได้
This could be the way out.
นี่น่ะน่าจะเป็นทางออกกดแล้วครับ มันเปิดได้ปะเปิดจริงเหรอมุดก่อนเลย
Shit, the door's jammed.
ติดบ้าอะไรกันเนี่ย The door is jam jam ติดอะไร โอ้โห
Damn, she's coming back!
มาแล้วมันมาแล้วแอบ ป้าปึ๊บ แม่งไหลมาเป็น ไม่รู้จะเรียกว่าตัวอะไรดีจูออนเหรอจูออนเลย กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยแอบก่อนนะขอแอบดูอย่างเงียบๆอย่างสงบถ้าตายตอนนี้นี่เลิกเล่น ไม่ไหวแล้วไม่เอาผ่าน ขอแค่มีคลิปลงก็พอ ขอแค่มีอุ้ยมันจะเปิดประตูให้เราเหรอมันจะใจดีอย่างนั้นเหรอไม่น่าใช่นะไปไหนแล้วอะ โอ เคครับผมขอ เป็น observer ที่ดีครับเป็นผู้สังเกตการณ์ ที่ดีผมจะไม่ทำอะไรกับเขาครับเปิดไฟอัดไงล่ะท้าทาย ได้เหรอวะมันไปแล้วไม่กลับนี่หมายความว่าไงเปิดประตูให้เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ อุ้ยมันเปิดประตูให้จริงว่ะแม่งใจดีจริงๆ โอ้แล้วป้ามีนำทางด้วยนะป้าแมรี่เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปตั้งชื่อให้เขาเนี่ยอาจจะมีชื่ออยู่ให้ก็ได้นะมี แอบมองยังไงอะ โฮพีค ไม่ โอ้ยอย่า แอบ <laughs> ทันไหมเนี่ยแม่งหน้าห้องโคตรๆเมื่อกี้ผมยังกดปุ่มไม่เป็นเลยมาโฮมาพีคแอบมองอะ ไม่โฮไม่พีคแล้วแม่งโคตรโหดเลย ก็ อย่างน้อย ถ้าผมตายเนี่ยผมก็รักษาสัญญากับตัวเองครับผมจะไม่ผิดสัญญากับตัวเองที่ว่าผมจะเลิกเล่นโอ้ยโคตรขี้ขลาดเลย ใช่แต่ผมรักษาสัญญาตัวเองได้ผมชนะใจตัวเองก็พอแล้วนะครับการมาเล่นนี่ก็สุดๆแล้วเกมแบบนี้ จะไปยังไงวะเนี่ยแม่งเอ้ย แล้วพี่แกอยู่ไหนอะ เราจะแอบมองได้ยังไงเนี่ยเหรอ คลิกขวา เอ๊ะไม่เข้าใจผมคลิกขวาแล้วไม่เห็นมีอะไรติดเลย โอ้โหแล้วแม่งจ้องแบบ จ้อง เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่มันมาทางนี้ปะ ไม่เห็นมีเลย พี่อยู่ไหน พี่เป็นใคร เธออยู่ไหน Where is she เราต้องไปไหนวะ อุ้ย ต่อหน้า ทางออกอยู่นั่นปะแล้วนี่อะไรอะ ห้องน้ำ มาทำไมห้องน้ำวะเนี่ย The fuck เผื่อมีของให้เก็บลองดูโอ้โห ขี้ไม่ลาดหนังสือพิมพ์ว่ะโอ้เอาละครับถ่ายสตอมพายุกระหน่ำ นักเรียนมหาลัยยังคงหายตัวไปด้วยเวทมนต์ดำเชื่อว่าเป็นสาเหตุของเวทมนต์ดำครับจากการสืบสวนแล้วพบว่านักเรียนหายตัวไปวันที่ 26 September ในเดือนอะไรผมจำไม่แน่ใจเกี่ยวกับเวทมนต์บูดูอะไรตุ๊กตาในอพาร์ตเมนต์และ ที่ตูอยู่เนี่ยเหรออ๋อ อ่านเสร็จตายไหม อ่านเสร็จนี่น่าจะไม่รอดครับยิ่งรู้เยอะยิ่งไม่รอดมันยิ่งไม่น่าปล่อยเราไปชิบหายแล้วไปแล้วครับทางนี้ดีกว่าครับไม่เข้าไม่ได้เข้าได้นี่หว่านี่ก็เข้าไม่ได้เปิดไฟหน่อย โอ้โห มีอะไรกินไหมอะหิว ไม่น่ามีครับผมเปิดได้ไหมฝาโถส้วมเปิดไปได้ โอเคครับตอนจากนี้ไปผมต้องใจเย็นครับอีกก้าวเดียวก็จะผ่านแล้วผมคิดว่างั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นผม believe ว่าอย่างนั้น ผม faith ว่าอย่างนั้นขั้นกว่า believe โอ้ ผม trust ว่าผมจะผ่านไปได้ ผมจะ faith จะ trust จะ believe อะไรก็ไม่เห็นเพิ่มความเชื่อมีแต่ความกลัวที่เพิ่มขึ้น เอาละครับ เอาละครับ ผม trust พูดนะ จะไปยังไงวะเนี่ยจะผ่านไปได้ยังไงวะเนี่ย ทำยังไงอะ ต้องข้ามไปอีกฝั่งหรือยังไงวะเอาจริงดิ ต้องข้ามตรงนี้ได้ไหม มันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย ค่อยๆไปได้ไหมครับย่องข้างหลังอย่างนี้ครับสุดยอดครับสุดยอด ไม่เห็นแน่ๆนึกว่าจะหันกลับมาไม่หันกลับมาด้วยเว้ย มีเก้าอี้เก้าอี้ดนตรีอย่ากลับมานะเลี้ยวซ้ายไปซ้ายนั่นแหละครับ สุดยอดสุดยอดอิสรภาพอยู่ตรงหน้า อิสรภาพอยู่ตรงหน้า แค่ไปเฮียแค่เปิดไฟสิวะเอาอะไรเนี่ยไปแล้วไปแล้ว มีอะไรอยู่ เฮ้ อ้าวตูมาทำไมวะเนี่ย ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไม่ใช่นี่มันทางที่เข้ามา เปิดไฟโอ้โหเปิดเพลงตอนนี้มึงบันเทิงมากเลยดิเดี๋ยว ครับแป๊บนึงนะ ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอก มั้งหลงทิศเลยครับหลงทิศก่อน มันต้องมีอะไรให้ทำตรงนี้อ่ะผมว่า
A fuse.
อ๋อได้ฟิล มา
Yeah, I got it.
we got it พี่มาสวดเลยตอนนี้เรา เกี่ยวไหมเนี่ยมันจะมาไหม โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะมีผงมีผง มีมาเป็นผง เสียงนี่คือมันอยู่ใกล้ๆปะ ผมว่ามันอยู่ใกล้ๆแน่เลยโคตรหลอนเลย ตายตอนนี้นี่เลิกเลยตายตอนจบเนี่ยผมว่าฟิวเอาไปใส่ปุ๊บออกได้แล้วเนี่ย แม่งวิทยุเสียงดังไม่แล้วก็ไม่ได้ปิดเลยเลยที่เข้าล็อกเกอร์ ออกไหม ผมว่าออกได้ ปิดสิพี่รออะไรอ่ะ จะออกได้จริงเหรอ ไม่แน่ใจเลยครับว่าจะออกได้ไหม ขอ กำลังใจจากมิตรรักแฟนเพลงด้วยครับ มาว่ะอุ้ยเดี๋ยว เข้าโอ้โหสุดยอดครับผมรอดไหมรอดไหมรอดไหม อะไรวะ อยากจะวิ่งฝ่าไปเลยได้ไหมเนี่ยผมว่ามันต้องใส่ฟิวนานแน่เลย วิ่งฝ่าไปก็ไม่รอด มาอีกรอบครับผมต้องผ่านไปได้ครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันมาอีกแล้ว ผมจะต้องทำยังไงครับ ช่วยบอกที ใช้กลยุทธ์ในการเดินตามเหมือนเดิมแล้วกันครับ เดินตามครับผมเดินตามมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปทางนู้น มันอยู่นู่นเราไปนี่ มองก็ไม่เห็นทางเย็ดเข้นี่ไม่มีทางออกโอ้โหนี่ทางตัน endless โคตรโคตรแล้วมันไปไหนละ อยู่ไหนวะ นี่ไปนู่นไปมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เรามุดออกนี่ได้ ได้ปะวะได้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  ได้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 มั้ง ได้ไหม ทางออกอยู่นู่น โอเคครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปค่อยๆไปรอดเห็นไหมโอ้โหไม่มีอะไรใหญ่เกินใจเราที่ใหญ่เกินใจเราก็อยู่ในกางเกงเรานั่นแหละโอ้โหอันนั้นคือใหญ่สุดในโลกครับไม่มีอะไรใหญ่กว่านั้นแล้วผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดออกมาได้เย้ ฟิวใส่ตรงนี้ป่ะนี่มันเสีย ใส่ฟิวไป แน่มีค่อยๆใส่ด้วยเย็ดเข้โอ้โหอารมณ์ดีไขไขควงควง ไป มุดหนี รีบไปหัวติดก็ไม่สนแล้วคานดิวะสไลด์หนอนไปเลยย่า ย่าอิสรภาพวิ่งโอ้โหนี่ทางออกจริงไหมโอเคครับถึงแล้วมีโอ้โหที่กำแพงนี่ยังมีอีกชั้นหนึ่งเหรอโอ้โหมีค่อยๆกดแล้วเราโอ้โหมีเป็นสารมีเป็นสารเลยพี่ทำยังไงอะไม่มีทางออกด้วยโอ้โหเร็ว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 วิ่ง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 มาแล้วโอ้โหมีโต๊ะสั่นทำไมวิ่งได้แค่นี้เหรอเฮ้ยโอ้ยเสียงอะไรไม่เอาทำไมวิ่งช้าจังวะวิ่งช้าจิบเป่งเลยวิ่งเร็วสุดแล้วเหรอ นี่กดชิปแล้วนะ ไม่เอาโอ้ยอย่ายุ่งกับตู้
Yes,
เย้ทางออกอยู่นี่ทางออก ทางออกอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เธอไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเดี๋ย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 วตู้อยู่ไหนทางออกไปไหนทำไมเดินไม่ได้โดน จับเหรอ ครอบครัวแสนสุขโคตรๆมีความสุขจริงๆกับการเล่นเกมนี้ครับรู้ความรู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเจอตั้งแต่เข้าเกมโอ้รู้สึกอบอุ่นหัวใจก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสำหรับ demo ครั้งนี้ โอ้ ไม่ได้เล่นเกมที่มันโหดดิบเถื่อนอย่างนี้มานานแล้วครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook ของเจ้าของเกมด้วยครับ เห็นว่ามีอยู่ใต้ ไม่ใช่ใต้ ในคลิปนี้เห็นไหมตรงใต้ Home Sweet Home เกม ก็ขอขอบคุณเกมดีๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คราวหน้า โอ้ยแม่งสติไม่มีจะพูดอะไรเลยอยากจะพูดดีๆนะตอนนี้แต่แบบ <sighs> หลอน ลาก่อยครับ ผ่านได้ด้วยเว้ยปรบมือดิ โอ้คิดว่าจะเล่นไม่จบแล้วเนี่ย สุดยอด